สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ต่อจากตอนที่แล้วนะครับ ว่าอาทิตย์ที่แล้วเราใช้หัวแรงในการบัดกรีกันไปแล้ว แต่ว่าพี่บางท่านไม่สะดวกในการใช้หัวแรงในการบัดกรีนะครับ หรือว่าอยากจะต่อไฟแบบชั่วคราวเพื่อทำการทดสอบนะครับ ว่าระบบไฟที่เชื่อมต่อกันทำงานได้ดีไหมเราค่อยลงมือบัดกรีนะครับ คลิปวันนี้จะนำเสนออีกวิธีการหนึ่งนะครับ ที่จะเชื่อมต่อสายไฟโดยที่ไม่ต้องใช้การบัดกรีนะครับ แต่อันนี้ต้องขอบอกไว้ก่อนว่าเป็นทางเลือกในการเชื่อมต่อสายไฟแบบชั่วคราวนะครับ ยังไงการบัดกรีก็จะต้องดีกว่าวิธีทั่วไปอย่างแน่นอนนะครับ โดยทั่วไปนะครับเพื่อนๆที่ต่อระบบไฟในโมเดลนะครับ ก็จะมีแรงจ่ายไฟนะครับที่เป็นแบตเตอรี่กับหลอดไฟนะครับ อันนี้ผมขอสาธิตเป็นการต่อไฟแบบหนึ่งดวงนะครับ โดยทั่วไปเนี่ยเราก็ต่อสายขั้วบวกกับขั้วลบ แล้วก็ไฟก็จะติดนะครับ แล้วเราก็พันสายไป เป็นการต่อวงจรแบบชั่วคราว ผมจะขอแนะนำการต่อสายไฟก่อนนะครับ ก็คือการต่อสายไฟเนี่ยไม่ควรต่อแบบหางหนูนะครับ ก็คือจับม้วนขมวดปมอย่างนี้แล้วก็พัน สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำก็คือต่อสายไฟแบบรับแรงดึงนะครับ ต่อแบบนี้นะครับถ้าเราต่อแบบนี้สายไฟเราจะรับแรงดึงได้มากกว่าแบบแรกนะครับ ดูกันชัดๆอีกครั้งนะครับความเป็นจริงแล้วเราต่อสายไฟแบบนี้มันก็ทำงานได้แล้ว แต่ว่าถ้าเราใช้ไปนานๆเนี่ยขั้วสายไฟที่เราพันไว้เนี่ยอาจจะหลวม ทำให้ไฟที่เราเดินไว้เนี่ยไม่ติด พี่ๆบางท่านก็ใช้เทปพันสายไฟพันไว้ไฟหรือว่าจะใช้ท่อหดนะครับ อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันแต่ว่ายังไม่มีประสิทธิภาพมาก สิ่งที่ผมจะแนะนำก็คือ ใช้ ใช้ตัวนี้ครับ uv resin การเชื่อมต่อสายในแบบเนี้ยก็ใช้งานได้แล้ว ทำไมเราถึงต้องเอาเรซินมาเคลือบ เคลือบเพื่อเป็นฉนวนนะครับ แล้วก็เคลือบเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวนำเนี่ยคลายออกจากกันได้ เรามาเริ่มเคลือบสายไฟกันด้วยเรซินกันเลยนะครับ เมื่อเปิดฝาออกมาเนี่ย ก็แค่ หยอดเรซินนะครับ ให้เคลือบ ไปทั่ว ตัวนำสายไฟนะครับ แบบนี้นะครับ มันจะเยิ้มนิดนึง เราก็ทำสองรอบนะครับ ทำรอบแรกก่อน เราค่อยทำอีกรอบหนึ่งเคลือบไป เมื่อเราเคลือบแล้วเราก็ใช้ ยู วี ที่มากับเซตมันยิงแสงไปในแบบนี้นะครับ ฉายแสงไปในส่วนที่เป็นเรซินก็จะแข็งตัว แบบนี้ครับ แค่ ห้า วินาทีก็สามารถเคลือบแข็งได้ละ ทีนี้ ในส่วนที่น้อยไปเราก็เติมเพิ่มขึ้นอีกนิดนึง แล้วก็ ฉาย ยู วี ซ้ำลงไปนะครับ เพียงเท่านี้เราก็สามารถ เคลือบสายไฟ เป็นฉนวน แล้วก็ป้องกันการคลายตัวของสายไฟนะครับ เรามาลองเคลือบ ยู วี กันอีกเส้นหนึ่งนะครับ รอบแรกก็ใส่ เรซินน้อยๆก่อนนะครับ เพราะว่าใส่มากแล้วเดี๋ยวมันจะเยิ้ม พอรอบสองแล้วก็เพิ่มในส่วนที่ พอรอบสองเราก็เพิ่ม ให้มันเคลือบในส่วนที่ เรซินมันน้อยๆนะครับ แล้วก็ ฉายแสง ยู วี ลงไป เพียงเท่านี้เราก็สามารถเชื่อมต่อสายไฟโดยที่ไม่ต้องบัดกรีได้แล้วนะครับ นอกจากการใช้ต่อสายแล้ว ผมยังเอามาใช้เคลือบ หลอดไฟขนาดจิ๋วด้วยนะครับ นอกจากนี้ผมยังเอามาเคลือบหลอดไฟขนาดจิ๋วด้วยนะครับ จะเห็นได้ว่าหลอดไฟขนาดจิ๋วเนี่ย เวลาที่บัดกรีไปเนี่ยขั้วมันจะหลุดง่ายนะครับ ผมก็จะใช้ uv resin เคลือบตรงนี้นะครับ ตรงนี้ต้องบอกว่าวัตถุประสงค์ที่เคลือบหลอดไฟดวงเล็กๆป้องกันน้ำด้วยนะครับ แล้วก็ป้องกันขั้วหลุดได้ด้วย uv resin แบบที่สามนะครับ ผมก็จะติด LED ลงไปชิ้นงานโมเดลแทนการใช้กาวร้อนนะครับ ซึ่งผมมองว่าการนำแสงของ uv resin เนี่ยทำได้ดีกว่ากาวร้อน ก็จะหยอด uv resin ลงไปที่ชิ้นงานก่อนนะครับ จากนั้นก็ฉายแสง ยู วี นี่นะครับ ติดแน่นแล้ว